ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ยูโรปัง ขนมปังแซนด์วิชสอดไส้
ลูกหนี้คนต่อไปคุณออฟจากนนทบุรี
ดีค่ะ ชื่อนางสาวพรณภานินโตนะคะ อายุ 43 ปีค่ะ มีอาชีพขายปลาสวยงามตามตลาดนัดค่ะ ตอนเรียนปวช ก็ไปเรียนอยู่ที่โชติเวชก็ได้ไปพบกับแฟนคนแรกค่ะ เป็นพ่อของลูกสาว พออยู่ด้วยกันมาประมาณ 7 ปีก็มีเรื่องผู้หญิง พอเลิกกันแล้วพี่ก็เป็นคนเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็คือคุณพ่อพี่อะค่ะ หลวงพ่อก็คือจะคอยส่งเสียให้แทนค่ะ เวลาขัดสนอะไรเพราะพี่ไม่ได้ทำงานตอนแรก
เจอสามีคนที่สองที่ชอบวางมวยใส่
ผู้ชายก็ติดยาคือพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากไม่เคยทุบตีก็กลับมาทุบตีเรามากระทืบเราทนอยู่มานานเกือบ10 ปีค่ะโดนทนมือทนตีนอย่างเงี้ยค่ะจนเข้าไปอยู่ในบ้านข้างในคือบ้านหลังที่สองที่เขาอยู่ที่น้องสาวเขาอยู่ด้วย วันที่ทำให้พี่ต้องเลิกกันก็คือเขาอะคิดว่าพี่ไปมีอะไรกับน้องเขยแฟนน้องสาวเขาพี่แบบไม่ไหวร้องให้ใครช่วยก็ไม่มีใครช่วย พี่ก็วิ่งออกไปข้างหน้าร้านบ้านเขาไปบอกพ่อกับแม่เขาทีนี้พ่อเขาอะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับจนพี่ก็อยู่กับเขาไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวเจ็บทั้งตัวแล้วก็ไม่มีเงินใช้ด้วยพี่ก็กลับมาอยู่บ้านพี่
แล้วเธอก็พบกับทางออกของชีวิตคู่สักที
ก็พอได้ออกมาอยู่กับพี่สาวพี่เป็นคนเก็บของเก่าอะไรเงี้ยมีอะไรที่พี่เขาไม่ใช้พี่ก็ไปขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ได้เจอกับพี่โต้งเขามาขายปลาสวยงามที่ตลาดนัด
รู้จักกันอยู่แล้ว
เคยรู้จักกันอยู่แล้วตั้งแต่สมัยลูกพี่ยังเล็ก
เคยรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ
ๆใช่ค่ะ
เขาขายปลาสวยงามเป็นร้านขายปลา
ใช่เขาตอนแรกอ่ะเขาขายแบบเหมือนตลาดร้านเงี้ยแล้วพอกิจการเขาเริ่มดีหน่อยเขาก็มีร้านมีหน้าร้านเช่าร้านอยู่
อืม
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 นะคะหนูก็บอกว่าเนี่ยหนูมีปัญหาอย่างนี้นะที่บ้านอ่ะเข้าไปอยู่ไม่ได้เพราะว่า พี่สาวเขาก็มีครอบครัวทั้งสองครอบครัวแล้วว่ามันก็ไม่มีที่จะให้อยู่
อืมอืม
เขาก็เลยบอกนั้นไม่อยู่บ้านพี่ก็ได้หนูก็เลยเข้าไปอยู่ที่บ้านเขาใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นแฟนกันโดยปริยาย
ก็เลย
ดีไหมคนนี้ดีไหม
ไปเนาะ
ดีค่ะเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบก็อยู่กันมาประมาณเกือบ5
อยู่มานานยัง
ปีแล้วค่ะ
อ๋อปี
ใช่ค่ะ
อืม ดีดีดี
ขยันทำงาน
แต่ไอ้ว่าต้องหนีอีกทำไมนะ
ก็คือว่า
เป็นหนี้เริ่มก่อนจะมาแบบ100,000ใช่ไหมคะ
รวมแสนแล้ว
มัน ร่วม100,000เริ่มต้นตอนไหน
ก็คือตอนที่ว่าพี่เขาเข้าไปอยู่เนี่ยพี่เริ่มจะเข้าไปอยู่ในบ้านเขาเขาอะมีหนี้อยู่แล้วบางส่วน
อ๋อเพิ่งเริ่มตอนแฟนคนที่3นี่หรอก่อนหน้านี้ยังไม่มีโอ้
แฟนพี่อะ ใช่ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
อ๋อ
เก่งนะรอดมาได้
อ๋อแฟนคุณสามีหนี้ก่อน
ใช่เขามีอยู่แล้วว่าไม่เยอะเพราะว่าเขาต้องเอาเงินมาหมุนภายใน
อ่า
หมุน
ร้านเขา
ครับ อ่า
จนพี่เข้าไปอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่ง พี่เขาจะมีหน้าร้านนะคะมีหน้าร้านให้เช่าจน
ครับ
มีพี่คนหนึ่งเขาเช่าหน้าร้านขายกับข้าว
อืม
จนว่าวันหนึ่ง เขาได้ย้ายออกไปและหน้าร้านนั้นน่ะก็หาคนเช่าไม่ได้เพราะว่าการที่ว่าจ่ายค่าใช้จ่ายในร้านอ่ะมันก็มีตรงนั้นมันมีช่วยส่วนหนึ่ง
อืมอืม
ตอนนั้นน่ะเงินค่าเช่าอ่ะ 5,000 6,000 เงี้ยมันหายไป
ครับ
จนกลายเป็นว่าเราก็ต้องหาเต็มใช่อ่ะก็คือพอเงินมันหมุนไม่ทันเราก็เริ่มไปยืมไปกู้คนนู้นมาหมุนภายในร้านใช่ค่ะเพราะว่า
หามา อืม
เริ่มก้อนแรกเท่าไหร่คะ
เริ่มก้อนแรกก็อยู่ประมาณ 5-6 พัน
อืม
อ๋อ
ใช่ซื้อของมาขายอะไรเงี้ย
ทีนี้
ก็คือซื้อหมูปิ้งมาขายใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่หมูปิ้งเป็นคนเมื่อกี้
อ๋อ คนเมื่อกี้
อันนี้ขายปลา
โทษนะโทษนะ
ไม่อันนี้ปลาปิ้ง
อ๋อปลาไข่ปลาสวยงาม
ไม่ปิ้ง ปลาสวยงาม
อ๋อ
อ๋อโทษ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 ฮะ
ปลา
โอ้พังหมดแล้ววันนี้
เงินปลาทองใช่ไหม
ใช่ค่ะปลาเงินปลาทองปลาสอด
ที่ใส่ถุงในตลาดนัดหน้าอัดแก๊สเป็น
อ๋อ
อ่า
ถุงบวมๆอ่ะ
ใช่
จริงเปล่าที่ร้านคุณอ๊อฟคือเวลาใส่ปลาในถุงคุณอ๊อฟเป่าลมเองอ่ะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่
อย่างใช่ป่ะไม่ใช้อากาศเอาใช่ไหม
หน้ามืดหน้ามืดเลย
อ๋อไม่ได้เป่าเองนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมัดเอา
เห็นเมื่อกี้เขาเอาอะไรนะเป็นถังแก๊สอยู่
ออกซิเจนเหรอ
ทางออก
อ๋อโอเคโอเค
อัดแก๊สอยู
เจน
นึกว่าเป่าเอง่ไงพูดเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงก็ขายอยู่ประมาณ20-25
ขายดีไหมครับ
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรอ่ะ
เพาะเองไหมหรือว่ารับมา
ปลาอะไร
รับมาจากสวนค่ะ
ปลาอะไร
ฮะ
ปลาอะไรบ้างปลาสอด
ปลาเงินปลาทองปลาสอดปลาหางนกยูงปลาคาร์ฟ
สมมตินะครับสมมติว่าปลาสวยงามขายไม่ดีเนี่ยเราไปเลี้ยงปลาที่แบบให้คนไปปล่อยตามวัดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมฮะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะคะ
หรอฮะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นดูเหมือนจะขายดีนะเพราะคนชอบทำบุญปล่อยปลา
ก็มีถามบ้างว่าอันนี้เอาไปปล่อยได้ไหม
มีใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
ปล่อยก็ตายนี่
ได้จริงๆก็อยากซื้อปล่อยก็ซื้อ
บอกว่าปล่อยได้ค่ะ ตามบ่อตามคลองก็ปลาใหญ่กินหมดค่ะ
ยุงเลยทำให้ก่อยุงด้วย
ใช่แต่ว่าเขาจะเป็นปลาตัวเล็กๆปล่อยลงไปมันก็โดน
เป็น ไม่ถึง
ใช่
กินหมดมันไม่
เลี้ยงตัวใหญ่
ซื้อไป
รอด
หน่อยอะไรเงี้ย
ใส่อ่างก็ยุงเยอะ
ส่วนใหญ่ปลาอะไรขายดีสุดครับพี่ครับ
ปลาหางนกยูงค่ะ
หางนกยูง
ใช่ค่ะ
จากประสบการณ์ปลาชนิดไหนที่อยู่นานสุด
เพราะว่า
ปลาสอด
ปลาสอด
อ๋อปลาสอดเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อจะอยู่ได้นาน
สอนออกลูกง่ายด้วย
ออกลูกง่าย
ดุด้วย
ทน
ไว้กินลูกน้ำอ่ะในบ่อบัว
แต่
อ๋อกำจัดยุง ดีเลยฮะ
แต่ก็ไม่ดีอีกอย่างเพราะอะไรป่ะสีมันชัดนกมากิน
ปลาสอดปลาหางนกยูงก็กำจัดยุง
ใช่ค่ะ
นกกินบ้างแมวกินบ้างแมวตักกินเลยนะ
ไม่ไปมานะบ่อบัวเนี่ยปลาพวกนี้หายหมดนะนกมากิน
นกกินหมด
อ๋อนี่แมวกินเป็นซูชิเลยเหรอ
แมวกินเป็นซูชิเลยช้อนกิน
โห
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่
อ้าวแล้วที่บอกหนีไปไหนอ่ะ
หนีไปเปิดร้านที่อื่น
ก็คือหนีจากมีหน้าร้านพอเราจ่ายไม่เนี้ยเจ้าของเขาก็ให้ออกเราออกปุ๊บเราก็ต้องมาย้ายมาอยู่ข้างๆใกล้ๆกันในซอยมันจะมีบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเช่าบ้านเขาอยู่
อืม อืมอืม อืม
บ้านก็ราคาสูงอีก
ครับ
พอราคาสูงเราก็ต้องไปกู้มาอีก
ไม่ไหวอีก
อืม
มาเพิ่มเพื่อจะต้องย้ายของออกให้เขาใช่ค่ะทีนี้เราพอเราขายไป
อ่าอ่าอ่า
ไม่นานเงี้ยเราก็ต้องหาอย่างอื่นทำเราก็ไปซื้อกล้วยมาขายเพิ่มใช่ค่ะพอเราหมุนเงินเช้ามาเจ้าหนี้มาแล้วไม่พอเราก็ต้องจ่ายเขาไปก่อนพอเย็นมาเดี๋ยวพี่เขาไปขาย พี่เขาอะจะต้องไปขายตลาดนัดอื่นเงี้ยเขาก็หนูก็ทำปลาให้เขาไปขายที่ตลาดนัดอื่น
แล้วสรุปแล้วไปขายหนีไปไหนอ่ะหนีไปขายที่ไหน
ก็คือไปขายพอเสร็จแล้วก็เราก็หนีจากที่เดิมอะหนีออกมาเลยอะ
คือมันทบทบทบมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจนเราอ่ะแล้วมันก็
จนเราจ่ายไม่ไหว
จ่ายไม่ไหวหมุนก็ไม่ทัน
ใช่หมุนก็ไม่ทันจนจ่ายจนไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินในแต่ละวันนะคะใช่
ตัดสินใจ
ก็บอกขอมาตั้งหลักก่อน
ใช่แล้วก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วก็พี่ก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลยก็คือขายของในร้านให้หมดเพื่อจะเอาตังค์ก้อนหนึ่งอะไปหาเช่าห้องพอพี่เขาไปตะเวนหาได้ห้องแล้วปุ๊บภายในคืนนั้นคือตัดสินใจขนของแล้วก็ย้ายออกมาเลยอ่ะใช่อ่ะ
วูบเลย
แล้วแฟนออฟก็เลยตัดสินใจไปบวชเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นพ่อ
ไม่ใช่
โทษ
อันนั้นพ่อ
อ่ะ
สรุปว่าเป็นหนี้อยู่รวมๆกันหลายๆเจ้าทั้งหมดเนี่ยประมาณ
สรุปว่า
460,000
100,000
เพิ่มให้เขาซะ
จะบ้าบอ
อ่ะ
เท่านี้ก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้ว
เท่าไหร่นะ
โอ้ย
ประมาณ100,000ค่ะ
100,000ค่ะพี่เป๊ะ
100,000อ่ะ
100,000กินเลย
จ้า
จากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าคนชอบทำบุญกับพระกับวัดมาก
ซื้อความหวัง
คนก็จะชอบซื้อปลาซื้อความหวังอะไรเงี้ยครับ
เหมือนปลาที่มันหนีอยู่ในถุงมันหนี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 เราก็เลยต้องหนีหนี้หนีตลอดนี่พี่ว่าเปลี่ยนอาชีพดีกว่า
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
อภัยมัน
บอกไปแล้ว
กดมา
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
สามผ่านเข้ารอบ
รับกำลังใจไปก่อนเลย 4,000 บาทค่ะ อ่ะมาอาจารย์แก๊ปค่ะเพราะอะไรถึงให้ผ่านเข้ารอบคะ
ให้เพราะความน่าสงสารนะฮะแล้วก็ความพยายามด้วยนะครับก็พยายาม หาอาชีพต่างๆนะครับทำทดแทนสิ่งที่สูญเสียสิ่งที่ไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าบางอาชีพอะครับมันยังไม่สามารถทำเงินได้เลยนะฮะ ถ้าขายให้คนเป็นปลาสวยงามอะเศรษฐกิจมันต้องดีเศรษฐกิจดีคนมี ความรู้สึกอยากเลี้ยงปลาอยาก จรรโลงจิตใจอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคนก็จะ ไม่ซื้อตรงนี้นะครับแต่ว่าจากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าคนชอบทำบุญกับพระกับวัดมาก นะครับหรือการทำบุญเพื่อทำให้จิตใจสบายแล้วก็ไปสู่โลกภายหน้าโลก ภพหน้าอะไรเงี้ยนะครับ
ซื้อความหวัง
คนก็จะชอบซื้อปลาซื้อความหวังอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นตรงเนี้ย มันจะได้ดีมากนะครับรู้สึกว่าใครก็ตามที่ไปขายแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมี วิธีการเข้าไปขายยังไงนะฮะตามวัดซึ่งมันมีแหล่งน้ำที่สามารถปล่อยได้แล้วเขาอยู่รอดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขายไปเพื่อไปปล่อยแล้วมีปลาอื่นมากินในทำเลนั้นอะไรเงี้ยอาจจะต้องศึกษาดูว่ามันมีตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันก็ลักษณะมันก็ดีเหมือนกันคือใส่ถุงเหมือนกันอยู่ได้3วันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเรามีทักษะเรื่องพวกนี้อยู่ก็น่าจะลองดู ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องขายปลาอันนี้เราพักไว้เนาะแล้วก็อาจจะดูเรื่องอาชีพอื่นๆด้วยก็อาจจะต้องลองดูว่าเราอะถนัดอะไรทำมีความสนใจทำอะไรแล้วก็จะช่วยให้ มีรายรับที่ สามารถชำระหนี้ได้ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
พี่จิ๊กค่ะ
พี่ว่าอาชีพที่ขายปลาเนี่ยยังตอนนี้นะเนี่ยในกิจการตอนนี้คนจะไม่ค่อยซื้อ เพราะว่าปลาเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบสิ่งพวกนี้ไง มันเป็นเรื่องไม่รู้นั่นแล้วแต่จะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องบุญและบาปอะไรเงี้ยเราเอาเขามากักขังไว้แล้วก็ขายปล่อยเขาบางคนไปก็ไปตายบางคนออกซิเจนในถุงไม่พอบางตัวมันก็ตายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยหนีเหมือนหนีเหมือนปลาที่มันหนีอยู่ในถุงก็หนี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 เราก็เลยต้องหนีหนี้หนีตลอดนี่พี่ว่าเปลี่ยนอาชีพดีกว่า แล้วว่าและคนไม่นิยมไม่ได้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ20 ปีกว่า30 ปีกว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่สวยงามน่ารักตั้งอยู่บนโต๊ะแล้วก็มีปลาหางนกยูงเด็กก็มาให้อาหารกันแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมแล้วต้องหันมาวางแผนใหม่ว่าจะทำอะไรให้มันเงินเยอะกว่านี้ ที่มันได้แล้วจะได้ส่งหนี้ที่ติดอยู่และจะได้ชีวิตนี้ไม่ต้องหนีทั่วไปหมดอะไรเงี้ยจะได้อยู่นิ่งๆมีความสุขหันหาอาชีพใหม่ลองกลับไปคุยกับสามีซะว่าจะทำอะไรดีพี่ว่าสองคนคงคุยกันรู้เรื่องอ่ะอาจจะส่งแก๊ปไหมส่งทำอะไรอะไรก็ว่าไปไหมอันนี้พี่ไม่รู้นะแล้วแต่คุยกันนะคะแต่อาชีพที่ทำอยู่พี่ว่าเลิกเถอะนะนี่ความรู้สึกของพี่นะคะขอบคุณมากค่ะ
พี่เชาค่ะ
วันหนึ่งนี่ขายได้ประมาณกี่ถุงครับครับ
ก็ถ้าเป็นวันตลาดนัด ที่ประชาชื่นก็แล้วแต่อาทิตย์ก็บางทีก็ได้หลายถุงค่ะได้เกือบ 30 ถุง
เป็น 10 30ไหม
ค่ะ
30กำไรเยอะไหมครับ30ถุง20
เออคิดกำไรยัง
ค่ะ
600 กำไรยังไงครึ่งครึ่งไหม
ไงอะ
ก็ครึ่งๆค่ะ
ครึ่งครึ่ง 300 แล้วขายอาหารปลาด้วยไหม
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่อย อาหารปลาด้วยสวิงด้วย
อ๋อก็คือมีอยู่ในร้านเรา
มีอุปกรณ์ใช่ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นมาแล้วครบวงจร
ใช่
ก็อาจจะอยู่ได้ผมว่าถ้าคุณชอบแบบนี้ก็อาจจะอยู่ได้อาจจะเห็นแตกต่างจากพี่จิ๊กนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะอยู่ได้แล้วก็อาจจะต้องขายมากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องไปบ่อยขึ้นเพราะว่าต้องไปศึกษาว่าตอนนี้เทรนด์ของคนที่เลี้ยงปลาตู้เนี่ยเขาเลี้ยงปลาอะไรเป็นหลักเพราะว่าบางผมไม่เคยเจอบางตัวตัวละ
ใช่ค่ะ
8,000 คล้ายๆกับปลาคล้ายๆกับปลาทองอย่างเงี้ยแต่เป็นเหมือนครับปลาคาร์ฟผสมปลาทอง
ใช่ค่ะ
ตัวละ 8,000 บาทอะแล้วแบบเขาบอกไม่มีตังค์ซื้อไม่ไหวซื้อมา3ตัว 24,000 แล้วเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยเห็นตัวเล็กๆแบบนี้มันแพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ต้องไปถึงนะแต่ต้องศึกษา ว่าเขานิยมเลี้ยงปลาอะไรที่เราสามารถรับมา ไหวแล้วกำลังคนที่เดินแถวนั้นเนี่ยซื้อไหวอาจจะหลักไม่เกิน 100 บาทอาจจะหลักไม่เกินหลัก10ไม่เกิน100ที่เขาสามารถซื้อได้นี่คือหนึ่งช่องทางที่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าโอเคนะ300ในการออกแต่ละครั้งแต่ว่าดูว่ามันพอหรือเปล่าถ้าไม่พอก็อาจจะเพิ่มจำนวนในของอาหารแล้วก็ในของสวิงหรือไม่ถ้าเปลี่ยนอาชีพอย่างพี่จิ๊กบอกก็คืออันนี้เราอาจจะร่วมกับ
ตลาดด้วย
ทางวัดอย่างที่อาจารย์แก๊ปบอกเลยเราถนัดปลาอยู่แล้วเราก็ไปปลาไหลปลาหมอปลาดุกปลาอะไรอย่างเงี้ยตามท่าน้ำไปเลยให้เขาปล่อยอะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้มันก็มีดราม่าก็ต้องเลือกขนาดชนิดปลาด้วยว่าปลาไหนปล่อยได้ปลาไหนปล่อยไม่ได้
ปลาฉลามปล่อยได้ไหม
ปลาฉลามต้องปล่อยในขวดฮะ
อ๋อ
นะครับผมฉลามบุกนี่มี
ครับ
นะครับแล้วก็มีฉลามสุพัชราไสย
ครับครับ
นะครับอันนั้นเป็นสนามบอล
อ๋อใช่ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองไปดูนะขอให้โชคดีแล้วกันเปิดหน้าใหญ่ขอให้ได้แล้วกันนะครับผมตอนนอนมักละเมอตอนเจอเธอมักละลายว้า หลวงพ่อ
สรุปก็เข้ารอบนะครับวันนี้ลูกหนี้เข้ารอบ3คนด้วยกันเดี๋ยวพบกันในรอบหน้าใหญ่
รู้สึกตื่นเต้นดีก็คืออยากจะแบบ ให้แบบว่าอะไรอะ เราเองได้ออกมาแบบว่า ไอเนี้ยให้เขารู้อะ เพื่อมาออกรายการตรงเนี้ยให้รู้ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งชีวิตนะที่แบบว่าสู้เหมือนกัน ใช่เราว่าชีวิตเราอะ สุดๆแล้วนะแต่เจอคนอื่นเขาสุดกว่าเราเยอะ กลายเป็นว่าแบบโอ้ชีวิตแบบว่าของเรานี่แบบด้อยไปเลยอะคนอื่นเขาสู้ยิ่งกว่าเราอีกอะเรารู้สึกว่าเรานี่แบบดูดีขึ้นแบบทันตาเลยสงสารเขามากกว่าเลยกลายเป็นความว่าโห สงสารเขามากกว่าเลยอะ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
รอบหน้าใหญ่
กลับเข้าสู่รอบหน้าใหญ่ รอบนี้นะครับเราจะได้เลือกกันคนละ1แผ่นป้ายข้างหลังเป็นรูปพิจิกนะครับใครได้รูปพิจิกที่ใหญ่ที่สุดเข้ารอบโบนัสไป ที่ผ่านมาได้คนละ3ผ่านได้เปลี่ยนคนละ1ครั้งนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเชิญคุณดีน่าเลือกก่อนเลย
เขียว
เขียว คุณเหนียง
น้ำเงิน
น้ำเงิน คุณอ๊อฟ
สีน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล มาดูคุณดีน่า7ใหญ่สุด8เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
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 คุณเหนียง1เล็กสุด
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นอะไรดีครับ
เหลือง
เหลืองครับ ไปที่คุณอ๊อฟ4ใหญ่สุด8เปลี่ยนเป็นอะไรดีครับ
เอาสีฟ้าค่ะ
ฟ้าครับ มาดูกันถ้าได้8นี่เข้ารอบนะไม่ได้นี่คุณดีนาได้นะครับ คุณเหนียง8คุณเหนียงเข้ารอบไปนะครับดูคุณอ๊อฟก่อน6โอ้โหสูงหมด6 7 8และคุณเหนียงเข้ารอบ
รอบโบนัสจับคู่
กลับเข้าสู่รอบโบนัสนะครับในรอบนี้เรามีเวลา10 วินาทีในการจำหน้ากรรมการทั้ง5คนนะครับถ้าตอบถูกตรงกันได้คู่ละ 1,000 บาทครบ5คู่ 10,000 บาทนะพร้อมไหมครับ10 วินาที ภาพแรกเลยครับ เป๊ะครับ
2
2ฮะ ถูกต้อง 1,000 บาทต่อไปครับ พี่จิ๊กครับ
1ค่ะ
1ถูกต้อง 1,000 ต่อไปครับ อาจารย์แก๊ปครับ5ครับ
5
ถูกต้องต่อไปครับ เช้าเช้า
3
3ถูกต้องและภาพสุดท้ายเป็นเจน5คู่ 10,000 บาท
เย้ยินดีด้วยนะคะตอบแบบโชะโชะโชะเลย
ตอบได้อย่างว่องไวรวดเร็วถูกต้องเยี่ยมยอดมากนะครับ
ถูกต้อง
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับส่งเรื่องราวของคุณมาได้ครับที่ไหนเจิญ
ที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางไทยทีวี4ช่อง 3กับรายการ
ทีเด็ดลูกหนี้สวัสดีค่ะ
ทีเด็ดลูกหนี้สวัสดีครับ ขอให้ลูกโชคดี
ขอบคุณค่ะ
นะ
เย้สู้ๆค่
ค่ะ
เก่งมาก
ะ
สวัสดีค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางรายการทีเด็ดลูกหนี้ทั้งทีมงานแล้วก็ทุกๆคนนะคะ เงินรางวัลส่วนนี้ส่วนหนึ่งจะนำไปประกอบอาชีพเพื่อต่อยอดอย่างที่คุณเชาเชาบอกว่าเราต้องขายช่วงเย็นเพิ่ม ก็อาจจะเอาส่วนนี้ไปเป็นทุนในการที่ว่าลงทุนเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้มีของขายได้ต่อในช่วงเย็นต้องขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันทวีโสภานะคะ ชื่อเล่นชื่อจันค่ะ เป็นคนศรีสะเกษค่ะทำสวนทุเรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ
พี่จันแม่ค้าสวนทุเรียนอารมณ์ดี ที่เล่าไปหัวเราะไป เธอแบกภาระหนี้สินไว้ถึงครึ่งล้าน แต่ก็ยังยิ้มได้